I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet do. Although my heart is
เดี๋ยวเรามาเริ่มสำหรับการทำสำหรับสกูชี่ใบไม้สี เหลืองละกันนะ สีฟ้ามึงก็ตกรอบไปคุณไม่ใช่ The Face สีเหลือง King Cold นะฮะ syringe สิบมิลนั่นแหละ ดูดน้ำยา A ลงไปนะครับ ในขวดแก้วนะคะสิบสองมิลฮะสิบสองมิล มึงคือกูคือ syringe แม่งมีให้สิบเอ็ดมิลอะเออจะดูดสิบสองมิลยังไงวะอ๋อเข้าใจแล้ว เราดูดไปสิบ สิบเอ็ดก่อนใช่ไหมคือดูดแบบเต็มหลอดแล้วก็ไปดูดอีกทีหนึ่งมิลโอเคเข้าใจแล้ว
สำหรับวิธีแรกนะครับให้เรานำ syringe สิบเอ็ด มิลนะครับดูดกาวไปนะครับสิบเอ็ด มิลแล้วก็เต็มหลอดเลยเนาะแล้วก็ไปดูอีกทีนึงหนึ่งมิลนะครับเพื่อจะได้รวมกันเป็นสิบสองมิลนะครับแล้วเราก็จะได้ลงสีแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับนะก็จะเริ่มมาเป็นสีเหลือง King Cold นะครับก็จะมาทำเป็นใบไม้ใช่ไหมล่ะอืมใบไม้ นี่นะคะแล้วก็ได้เอาเอาหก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  ใส่ไปทั้งหมดสามช้อนเลยนะครับนี่นะเพราะว่ามันค่อนข้างเยอะนะ แล้วก็ใส่เป็นน้ำยาในขวดโหลบีนะคะเป็นน้ำยาทำสกุชชี่นะครับนะก็อันนี้ไม่แน่ใจว่าดูไปกี่มิลนะ น่าจะ สามสี่ มิลนะครับ หลังจากนั้นนะคะเมื่อเราใส่น้ำยาทำสกุชชี่ลงไปนะครับให้เรารีบคนทันทีเลยนะให้มันเข้ากันนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวน้ำยามันจะแข็งตัวเนาะเราต้องรีบคนอย่างนี้เลยนะนี่คือเร่งความเร็วแบบสุดฤทธิ์มาก
เมื่อตอนนี้นะครับนัทก็ได้ทิ้งเจ้าสกูชี่ใบไม้ของนั้นนะคะผ่านไปประมาณสิบกว่านาทีแล้วนะตอนนี้เราก็ได้มันออกมาแล้วนะคะนัทยังไม่ได้แกะออกแต่คือนัทคิดว่ามันแกะง่ายแล้วนะเพราะว่าทีแรกมันจะเหนียวๆใช่ไหมคือตอนนี้งัดจับจับดูมันไม่เหนียวแล้วนะคือทีแรกงัดจับดูมันจะแบบติดมือแบบจุดจุดคือตอนนี้มันกลับมาเป็นสภาพแบบเหมือนสกูชี่ดอกไม้นะคะนี่ตอนนี้นะครับเรามาดูสกูชี่ดอกไม้กันก่อนเลยดีกว่านะเดี๋ยวนะขอแกะนี่ออกมาก่อนแป๊บนึงนะ มันยังเหนียวอยู่นะแต่ก็โอเคอ่ะ อืมนะถือว่าโอเคเลยนะเนื้อโอเคแล้วนะคะแต่ก็ยังมีแบบ เหนียวเหนียวนิดนึงนะอย่างเงี้ยอาจจะมีเสียงแบบ เห็นปะ นี่นะคะสำหรับเจ้าสกูชี่ดอกไม้นะที่เราทำออกมาคือมันเหมือนขนมทองหยิบมากๆเลยจริงๆดูดิแต่แค่ขนมทองหยิบมันจะแบบจีบเข้าหากันอย่างนี้นะแต่อันนี้คือแบบเหมือนมากดู นี่สโลว์มากดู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 คือแบบ นุ่ม slow นะคะเป็นสกูชี่ดอกไม้นะฮะก็ไม่ค่อย slow เท่าไหร่ แต่ใบไม้ไอ้ดอกไม้ slow กว่านะคะแต่ก็โอเคเนื้อดี โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าชอบไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กับช่องนั้นด้วยนะครับส่วนยังไง อี พี นี้ใช่ไหมสกูชี่นะว่ามันธรรมดาไปนะมันแบบไม่มีกลิ่นอะไรเลย อี พี หน้านะครับนะจะ เอากลิ่นของเซตทำสลามนะครับมาใส่ในเซตทำสกูชี่นี้ เจอกันยังไงจะเป็นยังไงก็อย่าลืมรอติดตามกันคลิปวิดีโอหน้าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
A club isn't the best place to find a lover, so the bar is.